ส่วนการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ชุดบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 38 ได้เข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือนให้กับนางชารีชัยชนะผู้ประสบวาตภัยที่บ้านเลขที่ 41 หมู่ที่ 5 บ้านกิ่วป่า 5 ถนนถืมตอง อำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ถูกพายุฤดูร้อนที่มาพร้อมกันทั้งฝนแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ พัดเอาหลังคาเนี่ยปลิวเสียหาย สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ สิ่งของเครื่องใช้ได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ โดยได้มีการประสานขอความช่วยเหลือจากมณฑลทหารบกที่ 38 ให้ช่วยนำกำลังเข้ามาซ่อมแซมหลังคาบ้านให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เนื่องจากว่าช่วงนี้ยังคงมีฝนตกลงมาเป็นระยะระยะพร้อมทั้งได้กล่าวชื่นชมทหารที่เข้ามาให้การช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนให้ในครั้งนี้ด้วยแหละครับ
ผลกระทบของพายุครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางมณฑลทหารบกที่ 38 ท่านพลตรีรุกขมนตรีจินเสนนะคะ ที่ได้ให้ทหารมาช่วยเหลือในครั้งนี้ เพราะว่าเราก็พยายามจะหาช่างด้วยตนเองเหมือนกัน แต่ว่าหลาย ๆ ที่ก็เกิดผลกระทบค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ และอบตด้วยนะที่สนับสนุนวัสดุให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ